อืม อีดีตัว ขนาดคุณนี่
โอ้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 ตกหลุมตกหลุมนี่จ้ะ
นี่เนี่ย
เที่ยวนึง
ไป ไป เดี๋ยวไม่หนึ่งเที่ยว อย่างอีนาเบียยังไม่เสร็จงานนะเบีย ยังไม่เสร็จนะเนี่ยยังเหลืออีกนะเนี่ย
เป็นอยู่บ่รถสาวพลอย
เป็น
อ่ะลงกระจกเบิ้ง
แดงแมงวันอยู่ในรถก็ได้
อ้าวสาวพลอยไปสาย
ไปขายของเก่า
เออไปขับดีๆ ไป ไปแล้วพี่น้อง จำนายจ้า สองขั้นเลยจ้าบูนอีกขั้นหนึ่งออกหนาไปคุณนะ วันนี้สาวสมศรีผ้าเลาะ มาด้วยจ้านี่ผ้ามาขายของเก่าได้จ้าขึ้นเซ็ตแล้วจ้า ร้านนี้ ร้านชื่อว่า รับซื้อของเก่าเด้อจ้า รับซื้อของเก่า อยู่หลังธกสเด้อจ้าชัยบุรีจ้า พี่น้องผู้ใดสนใจมีของมาขายขายได้เด้อจ้ารับซื้อของเก่าทุกชนิดจ้านี่จ้าอยู่หลังธนาคารธกสเด้อจ้า ไป สาวสมศรีสีผ้ายางกลับไปเบิ่งข้างในเด้อจ้ะ ว่าเพิ่นมีหยังเนี่ยจ้ะ เพิ่นซื้อสุกทิ้งสุกอย่าง ขั้นนุ่นล่อทรงเด้อจ้ะนู่นน่ะ สาวพลอยคนสวยไปเลาะหาหยัง
ไม่ได้หาอะไร
มา เข้าไปข้างในมาเร็ว นู่นนะจ้าธกสนี่จ้ะ อยู่ข้างธกสร้านของเก่าชัยบุรี สังเกตได้ง่ายด้วยจ้า รับซื้อของเก่าทุกชนิดด้วยจ้า ถ่ายทำ YouTube ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแล้วเด้อค่ะ สาวสมศรีขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าถ่ายทำให้ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะ งานที่สาวสมศรีเฮ็ดคือว่าพ่อรีไซเคิลของมาแล้วสาวสมศรีสิมาส่งบันนี้ด้วยจ้า นี่จ้า พาเขามาเบิ่งข้างในด้วยจ้ะ ในจักเที่ยวนะเมียเอา
สองเที่ยว
<laughs> เพิ่นมาขายของจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เสมียนเพิ่นอยู่ รับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะล่อส่ง ท่านนี่ล่อส่ง รถเขาต่อเนื่องเลย ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อ ซื้อเบิดทุกอย่าง นี่จ้าผู้ใดมีหยังก็มาขายได้เลย รับซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง สาวสมศรีพามาเบิงโรงงาน นี่จากคนงาน เจ๊ เจ๊ นายหัวอนุญาตให้ถ่าย YouTube จังเอาโปรโมทให้หน่อย นี่ค่ะ เจ๊คนสวยเราค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อค่ะร้านนี้ซื้อราคาดีจ้า สาวสมศรีเป็นขาประจำเพิ่นเด้อจ้า ราคาดีมากเลยจ้ะ เป็นร้านใหญ่ที่สุดในชัยบุรีจ้า ใครมีอะไรมาขายได้เด้อเด้อจ้า
เดี๋ยวโมโม่มันตั้งเลยนะ
ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อจ้า เพิ่นบอกว่า ให้ทายทำได้จ้ะกระดาษลังกระซื้อจ้า นี่ค่ะ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้า เป็นกระดาษลังเป็นหยังเพิ่นกระซื้อเด้อจ้าพอซื้อมาแล้วเพิ่นก็สิมาอัดก่อนเด้อจ้า นี่จ้า ไป มาดูที่เพิ่นอัดก่อน มื้อนี้งานเพิ่นยุ่งเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้ให้เห็นตอนอัดก่อน นี่จ้ะ อัดก่อน อัดก่อนกระดาษ อัดก้อนกระดาษมีเครื่องแบบนี้ ยิ่งใหญ่จ้ะร้านนี้ใหญ่จ้ะ ออกจากบันนี้แล้วไปพี่น้องพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นอัดขวดเพชร อันนี้เพิ่นกระซื้อเด้อเป็นลัง นี่ค่ะ ลูกน้องมีแต่คนสวยๆเลย ลูกน้องเจ๊มีแต่คนสวยๆ นี่จ้า โอ้โอ้โอ้ ลูกน้องมีแต่คนหน้าตาดีๆสวยๆ อันนี้ ล่ออัดก้อนจ้า อันนี้เป็นเครื่องอัดพัดเอคัดอัดขวดเพชร อัดเป็นก้อน อันนี้เขาเรียกขวดเพชรด้วยจ้ะ ลูกน้องเพิ่นก็สิเอามาประมาณนี้ ร้านนี้ซื้อของราคาดีจ้า เป็นร้านใหญ่ อยู่ติดธกส หลังธกส อำเภอชัยบุรีสังเกตได้ง่ายๆด้วยจ้า เพิ่นให้เขามาถ่ายทำภายในบริเวณเนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นมีเนียมจ้ะ มีของมากมายเลยเด้อจ้าเด้อ นี่นะจากการทำงานของเพิ่น สาวสมศรีมาขายประจำเด้อจ้าร้านนี้ ส่วนทางนี้จะเป็นพวกเหล็ก นี่จ้าเพิ่นมาขายจ้ะ เจ๊ใจดีกับลูกน้องมากเลย ลูกน้องทุกคนรักเจ๊ แม้แต่สาวสมศรีก็ยังฮักเพิ่นเนาะ
ลบสอง
ไปขายทุกที่ทุกทางแล้วแต่ไม่เหมือนตรงนี้จ้ะ
ลบเจ็ดโอเค
ตรงนี้ให้ราคาดีมากจ้า เป็นกันเองทุกอย่างจ้า การทำงานของเพิ่นเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า แนะนำเลยเด้อค่ะที่นี่ หลังธกสจ้า อำเภอชัยบุรีเด้อจ้า นี่จ้าล่อซุง รอส่งรอจำหน่าย รอช่าง ส่วนแถวนี้ จะเป็นประเภทขวดค่ะ จะเป็นประเภทขวด เป็นจะส่งออกนี่เป็นเป็นขวดเขียวค่ะอันนี้เป็นขวดเขียวด้วยจ้ะ นี่เพิ่นจะแยกเป็นช่องเนาะจ้ะเนาะอันนี้ขวดเขียวเพิ่นพึ่งส่งออกเด้อนี่เพิ่นพึ่งส่งออก สาวสมศรีมาถ่ายให้บ่ทันเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นขวดขาวค่ะ อันนี้ประเภทขวดขาวจ้า ส่วนตรงนี้เป็นขวดแดงจ้าเพิ่นจะแยกเป็นอันนั้นของเพิ่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เวลามาส่งกับขัดแยกแบบนี้ด้วยจ้ะนี่อันนี้ประเภทขวดแดงค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนใด ที่ยังหาหมองขายบ่ท่านใดสาวสมศรีแนะนำร้านนี้เลยเด้อจ้า ร้านของเก่ารับซื้อของเก่าทุกชนิด หลังธกสอำเภอชัยบุรี โดยเท่าแก่เบนจ้า เท่าแก่เบนกับเจ๊คนสวยเจ๊ เจ๊เพลงคนสวย นี่ค่ะ อันนี้เท่าแก่น้อยจ้าของสาวสมศรีจ้า รูปหล่อไหมคะรูปหล่อมากค่ะ อันนี้เพิ่งทำลงช่างค่ะ มีหลายอย่างมากมายเลยค่ะ อันนี้ประเภทเครื่องซักผ้าค่ะ อันนี้เครื่องซักผ้า ส่วนมากแล้วเพิ่นจะมาถอดเอาอะไรเนาะจ้ะอะไรมีแยกด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ เครื่องซักผ้าโซนนี่จ้ะ พอของ ของหล่นมากบางวันนี่รถติดเดี๋ยวพี่น้อง นี่จ้ะร้านก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ ทางเข้าทางออกสะดวกจ้ะ นี่ทางเข้ามาจ้ะ อันนี้เพิ่นส่งแล้วเพิ่นออกแล้วจ้ะ นี่จ้า มันจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ทางเข้าจ้ะพี่ สาวพลอยฮัลโหล ได้เยอะไหมวันนี้
ฮะ
ได้เยอะไหม
ได้เที่ยวเดียว
มาขายแต่ยังไม่ได้ลง รอลงเป็นไง
อืม
รถติดคิว
อืม
กินข้าวเช้ายัง
ยัง
สาวพลอยลูกไผ
ยี่ถามดิ สาวสมศรี
จ้า ไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหม นี่เฮ็ดหน้าดีๆนี่แม่ล่ะ พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เด้นี่
แมน
ได้ของสาวพลอยอยู่ไส อยู่พุ่นเออไปไปเบิ่งของสาวพลอยกัน นี่จ้ะคันผู้ใดเก็บไว้หลายเพิ่นกลับไปเอาให้ได้เด้อจ้ะนี่จ้ะ นี่ก็ล่อ ล่อล่อช่างสั่งเนาะจ้ะเนาะ เอามาแล้วแต่ว่าล่อสั่งเบิ่งแน่นี่จ้ะ นี่ แต่ละเที่ยวนี่จ้ะ คันพี่น้องคนไหนบ่มีรถเพิ่นกลับไปถูกมาให้ได้เด้อจ้ะนี่นี่นี่ นี่จ้ารถคันนี้รอรอจ้ะรอคิวรอคิวส่ง ค่ะ ไปดูของสาวพลอยกัน คันนี้ของสาวพลอย นี่จ้า ทางเขาเด้อจ้านี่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 จ้า ทางเขามา อันนี้คือ ธกส พิกัดเด้อจ้าธกสชัยบุรีจ้ะ ทางเขาลาน ของเก่า นี่ค่ะ มาเด้อผู้ใดสิเอาของมาขาย ยังบ่มีหม่องขายมาตรงนี้ได้เลยจ้ะ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะนี่จ้ะ เบิ่งซองให้เบิ่งป้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะพอแดดมันส่องโทรศัพท์ คันนี้ออกมาแล้ว จำนายแล้ว ซองเข้าไปให้ดี อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ กวางขวางค่ะ นี่จ้า สาวพลอยขับรถเข้ามาแล้ว รอคิว เพราะว่านี่ ข้างในติดอีกหนึ่งขั้นอยู่ ได้ยังอ่ะเนาะ อืม จอดรอตรงนั้นละมั้งลูก ส่งต่อเนื่องจ้ารถมา บ่ขาดระยะเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นซื้อดีจ้า นี่จ้า พูดนะจ้า ยังติดคิวอีกเจ้าหนึ่งอยู่ ยังติดคิวอีกทางหนึ่งอยู่ ย่างมาเบิงมาส้ม อยู่ไก่อยู่ใกล้คือว่าแหล้วเนาะจ้ะมาเด้อจ้ะมาขายเด้อ ของที่เหลือใส่อยู่ในบ้าน มาขายหรือว่าผู้ใดสิคิดเฮ็ดธุรกิจเรื่องนี้ก็ได้เด้อจ้ะรับซื้อของเก่าเด้อจ้ะคันยังบ่คิดบ่ออกว่าสิขายบ่อนใดมาขายบ่อนนี้ได้เด้อจ้ะ นายหัวเล็ก <laughs> นายหัวเล็กนี่สิเขินจักหน่อยจ้ะ นี่จ้า
ขวดเขียวที่เหลือขวดแดง
เพิ่นจะลงมาแบบนี้แล้วเพิ่นจิสั่งนะ สั่งกิโลหน่อยเด้อจ้าเด้อบ่ต้องห่วงเด้อจ้า
ขวดตั้งคันได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขียว
นี่แหละจ้า อัดกระดาษเหรอ อ๋อ
เอาเอา
นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นกำลังสิอัดกระดาษ เพิ่นกำลังสิเข้าเครื่องอัดกระดาษเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดวะติ คันนี้ขวดล้วนๆ
เดี๋ยวผู้เล่ก็มาลงไป ลงไปนะ
เห็นบ่จ้าเพิ่นเฮ็ดงาน วันนี้ของสาวพ่อยเข้ามาแล้ว กินข้าวยัง อืม เห็นไหม คนงานมีแต่คนสวยๆ สวยๆ <laughs> ในหัวก็ใจดี
นี่ทุ่งไปไฟใช่ไหม ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนู่น <laughs> เก็บไว้แต่เมื่อวานนู่นไม่ได้เอากลับ
มาสองลูก
ในหัวอันนี้ก็ซื้อยกลังเหรอครับ
ครับ
อ๋อลังกี่บาทอันนี้แบบนี้
ไอ อันนี้ลังสิบบาท อันนี้ลังสิบสองเหล้าเหล้าใหญ่ลังสิบสอง
เรา อ๋อค่ะ
ลีโอกระป๋องลังสิบบาท
ลีโอสิบบาทโอเค เผื่อเขาขายเป็นลังให้นะ ถามไปก่อน ราคาดีมากเลยสาวสมศรีมาส่งอยู่แต่นี่เลยจ้ะ ประทับใจนะจ้ะในการบริการของเพิ่นด้วยจ้ะเพิ่นจะบริการดีมากค่ะ เป็นกันเองจ้า ร้านใหญ่ในชัยบุรี อย่าลืมเด้อจ้า
นู่นใบพัดลมแม่ไปดูแล้ว
แม่เอามาแล้วอยู่หน้ารถ
เออปล่อยมันเลยก็ได้ เดี๋ยวมันใส่เนี่ย ตอนนั้นดึงเลย
อ่าอ่าอ่า <laughs> ร้านใหญ่ใหญ่เลยจ้ะ กระดาษกระดาษ นี่แหละเด้อจ้า คันผู้ใดมีของมาขายหรือคิดที่เฮ็ดธุรกิจหยังยังคิดบ่ออก ธุรกิจรับซื้อของเก่านี่ก็เข้าท่าเด้อจ้า ถ้าบ่ทันได้มีหม่องส่งมาส่งที่นี่เด้อจ้า <coughs> อยู่หลังธกสชัยบุรีจ้า <coughs> โอ้ยสาวสมศรีเจ็บคอขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยจ้า <coughs> ตากฝนเป็นหวัดนะจ๊ะเนาะ ขอโทษพี่น้องเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ตากฝนโอ้สาวพ่อยแม่เฮ็ดงาน สาวพ่อยลูกสาว ของสาวสมศรีจ้า ได้แล้วก็เอามาส่งอยู่นี่จ้ะ นี่เป็นแนวทางหรือว่าเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ การไผคิดหางานบ่ทันใดนี่จ้า ไม่เลือกงานไม่ยากจนเด้อจ้าเด้อ ครอบครัวสาวสมศรีเฮ็ดงานทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้าบ่เลือกจ้าอันใดที่มันได้เงินด้วยทางสุจริตจ้า มาอยู่ภาคใต้นานแล้วจ้าสามสิบกว่าปีแล้ว ป้ามกะตัด เวลาว่างจากตัดป้ามกะมา หาของเก่ารับซื้อของเก่าเด้อจ้าแล้วก็มาส่งที่นี่จ้า ราคาย่อมราคาดีมากค่ะ การันตี เท่าแก่ก็ใจดีทั้งเท่าแก่ทั้งเจ๊ก็ใจดีร้านอยู่หลังธกส ชัยบุรี พี่น้องฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้าสาวสมศรีสิพามาเบิ่งวิถี ทางภาคใต้ว่ามีอีหยัง ที่เป็นตาเบิงตาแย่งแน่ นอกจากสาวสมศรีหัดทำคลิปแล้ว คัดของประกันเลยก็ขอโทษขออภัยในณที่นี้ด้วยเด้อจ้าฝากกดติดตามให้สาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้าคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า อย่าเพึ่งเบื่อกันเด้อจ้าสวัสดีงามๆอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้า สวัสดีจ้า